มีเพลงฟังด้วยจ้ะวะ
โหเพลง
โอ้ยเส้นไหม โอ้ยลมปิว โอ้โห สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่วัดถ้ำแก้วกาญจนบุรีนะครับ ตอนนี้เขามีร้านกาแฟเปิดใหม่ด้วยนะครับชื่อว่าโรงกาแฟถ้ำแก้วแต่ก่อนจะไปเนี่ย เราให้ดูวิวก่อนบรรยากาศ
วิวสวยมาก
เป็นไง มองไปเห็นแม่น้ำเลยครับ โอ้ วันนี้อากาศดีมากครับ15 องศา หุ้ย แม่เขาใส่ชุดอะไรมาครับนี่ นี่ชุดที่ YouTube ส่งมาให้ป๋านี่แม่ยึดไปซะแล้ว
เอา
ไปเราพร้อมจะเดินทางไปร้านกาแฟยังครับ
อ้อม
พร้อมยังพร้อมยัง
อ้อม
ไป ไว้พระก่อนครับก่อนไปต้องไว้พระก่อน พระสมเด็จองค์ปฐม
เจดี
ไม่ใช่ บีมจำได้ไหมว่าที่เนี่ยบีมเคยมา แต่บีมคงจำไม่ได้หรอกป๋าพาบีมขึ้นไปบนยอดภูเขาอะเจดีย์ทองอะทีเนี้ยเราจะไปผชญภัย โรงกาแฟถ้ำแก้ว วิ มีประตูบ้านด้วยทุกคน
เหมือนเราไป
นี่เราเข้ามาแล้ว อ๋อนี่ไงเห็นแล้วร้านกาแฟก็เดินไม่ไกลมากทางเดินสะดวกสบายไม่ลำบาก
เป็นไร
ค่อยๆเดินนะ อ๋อสงสัย บีมถ้าเดินงี้สงสัยเป็นฤทธิ์สีดวง
มัน ปวดขา
วัดขาไปเลย
เกา เนี่ยมันก็เป็น
ใช่เหรอคุณเป็นเด็กจะเป็นเกาได้ไง
ไม่ มันมีต้นกระบองเพชร
นะต้นกระบองเพชรสวยเลยคำว่าปลูกตรงนี้นะ
เอาขึ้นไปก่อนเลย
อะไรอ่ะเขาเป็นไรครับทุกคน แค่นี้เขาเดินไม่ไหว อุ้ยตรงร้านกาแฟนี่วิวดีงาม
คุณเป็นไร
อะไรอ่ะ <laughs> นาวาไปละ
โอ้ยตะคริวกินขา
ใช่เปล่าไม่ใช่แกล้งทำนะ <laughs> ดูท่าเดินบีมดิ ไหวไหมเนี่ย ฮะ ไหวไหม เฮ้ยระวังล้มใส่กระบองเพชรนะ มีหนามนะ เราถึงแล้วครับผม บรรยากาศดีมากครับทุกคน โอ้เมนูเพียบเลยอะ อะไรหมดแรงเลยเหรอ เดินขึ้นมาถึงหมดแรงเลย แม่บีสั่งกาแฟใช่ไหม เด็กๆกินมาม่า หนาวกินมาม่าร้อนๆ น้ำอัดลมก็มี ขนมก็มี หนาวหนาวอ่ะ โอ้บรรยากาศดีมากเลยครับ โอ้เขาเป็นไรครับถึงขั้นต้องหามกันเลยเหรอครับ
เขาขาเจ็บ
อ๋อขาเจ็บอะครับ เดี๋ยวต้องไปหาหมอแล้วเดี๋ยวไปส่งโรงพยาบาลแล้ว
ไปหาหมอบีครับไปหา
เดี๋ยวไปหาหมอบีหมอบี
หมอบีรักษาหมา
นี่หมอบีมาแล้วหมอบี
หาหมอบีรักษาหมา
เอามาม่ามาเสิร์ฟแล้ว เห็นวัดถ้ำเสือเลยทุกคน
ตอนนั้นที่เราทำ
อ๋อวัดถ้ำเสือครับ อย่าทำของล่นนะ อ๋อเขากดน้ำร้อนมาให้ใช่ไหมแล้วก็ปรุง เป็นไงนาวาเย็นไหมสุดยอดป่ะ
ต้องมาร้อนเปล่า
<laughs>
ตอนนั้นกลัวความสูงด้วย ตอนเด็กๆกลัวความสูง
แม่บีบอกสมศักดิ์ศรีชุดที่ใส่มา
ต้องใส่แบบ
อ้าวแม่สั่งกาแฟอะไรครับ
อเมริกาโน่ร้อนเย็นแล้วมั้งนะลมแรงจัด
ยังอ้าวกินมาม่าหลักสิบวิวหลักล้านครับผมสุดยอดไปเลย มีเพลงฟังด้วยจ้ะวะ
ขอเพลง
โอ้ยเส้นไหม โอ้ยลมปิว โอ้โหโอ้ยจับไว้จับไว้จับไว้เดี๋ยวมาม่าปิว
โอ้ย
โอ้ยจับถ้วยไว้ เดี๋ยวมาม่าเราปิว
นิ่งไว้ จริงเว้ยฉันเคยเล่นบ้านเล่นเกมบ้านนี้มาก่อน กดนิดนึง
กลัวคุณกลัวความสูงเหรอ นาวากลัวความสูง
ไปนั่งนู่นกลัวความสูง
เอาไปนั่งนู่นถ้าไม่ไหวไปนั่งนู่น อะไรไม่น่ากลัวได้ อุ้ย ใครเอารถเราลงไปขับอ่ะ เอาใครขับรถเราไปแล้วทุกคน
ที่เราน่าจะเอาอะไรกลับบ้าน
<laughs> ไม่ใช่รถคนอื่น
บอกข้างบนเหมือนน้องบีมเลย
<laughs> เป็นไงครับแม่บีความรู้สึกลมหนาวลมหนาว
หนาวจริง
กาแฟเป็นไงกาแฟ
อร่อยครับเข้มข้นผมไม่กินกาแฟดำ
หอม แม่ เรากินเสร็จแล้วก็มาเดินย่อยครับ โอ้ตรงนี้สวยเลยอะ
ต้องลงข้างล่าง
มีที่ให้ถ่ายรูปด้วยนี่ เดินดีๆนะเดินดีๆบีมต้องค่อยๆเดินนะค่อนข้างจะชันจับราวด้วย อ๋อผมเป็นโรคขาสั่นครับ เป็นไรไม่รู้ครับขาผมสั่น
เป็นโรคขาสั่น
เวลาผมเจอความสูงขาผมจะสั่นครับ นาวาลงไปก่อนอะไรทำไมอ่ะคุณเป็นลงงั้นไหมคุณกลัวความสูงเหรอ
มาบันไดมันชัน
ก็จับราวไง
ขาสั่น
ขาสั่น บีดูดินาวาขาสั้นจริงเปล่า อุ้ยสุดยอด ถ่ายออกไปเห็นข้างหลังเป็นวัดถ้ำเสือ1 2 3โอ้ตรงนี้สวยงามมากครับเป็นไงครับวิวตรงนี้ดีไหม
ดีเลยดี
โอ้โหมองออกไปเป็นวัดถ้ำเสือ
ดู
นาวากลัวความสูงอย่าบังคับให้พี่นาวาดูเดี๋ยวขาเขาสั้น ผมเป็นโรคขาสั่นครับไป ไปตอนนี้เราเดินทางกลับบ้านกันแล้วครับทุกคนอุ้ยเขาแข็งแรงมากเลยครับตอนกลับเขาเดินคล่องเลย โอ้ขาสั้นครับขาสั้นขาสั้นขาสั้น
สั้นเกินไปแล้วไม่ใช่แล้ว
โอ้สั้นมากเลยครับสั้นมากเลยครับตอนนี้ อุ้ยตรงนี้ไม่หนาวเนอะอุ่นเนอะ
โอ้ย
ลมพัดช่วงหน้าผาไง
ทำไมตามอยู่ตรงนู้นทำไม
อุ้ยเขาไปก่อนเราอีกทุกคนแสดงว่าเขาฟอร์มนี่นา เขาแกล้งเจ็บขา ไม่คุณเดินเร็วแท้คุณเดินเร็วกว่าแม่คุณอีกเหรอ อีกคนวิ่งอีกคนเดินขาสั้นไปเออนะเดินขาสั้นไปเออ